เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน
บุคคลควรรีบเร่งทำบุญ ควรห้ามจิตจากบาป เพราะเมื่อทำบุญช้าไป ใจจะยินดีในบาป
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วัดปากน้ำญี่ปุ่นนาริตะ นั่งแล้วอยู่ที่นี่เราสบายใจเราได้รับกระแสเมตตาจากท่านเจ้าคุณอาจารย์ เวลาเล่าให้ฟังถึงเรื่องราวต่างๆ ที่ผู้คนเข้ามาพึ่งพิงเข้ามา ต้องบอกว่าหนีร้อนมาพึ่งเย็นเลย ก็เห็นภาพชัด มาที่นี่เราเราได้รับกระแสนี้ และวันนี้เราก็ขอโอกาสท่านเจ้าคุณอาจารย์อีกวันหนึ่งกราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรสาธุ
เจ้าค่ะ ท่านเจ้าคุณอาจารย์ พระราชรัชวิเทศ ซึ่งท่านเป็นประธานสงฆ์ที่วัดปากน้ำญี่ปุ่นนาริตะ แล้วก็ดูแลสงฆ์คณะสงฆ์ทั่ว
ทั้งทั่วญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนะคะดำเนินการวัดนี้มาเป็นเวลาเวลายาวนานทีเดียวค่ะ ขอเมตตาเล่าต่อเจ้าค่ะกำลังสนุกเลยเจ้าค่ะ
การที่เราอยู่ใกล้สนามบิน
เจ้าค่ะ
มันคือความสะดวกถ้าเป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อตอนท่านยังมีชีวิตอยู่พ่อสมเด็จเวลาเจอใครไปต่างประเทศหรือไปญี่ปุ่นเนี่ยท่านก็บอกอย่าลืมแวะที่วัดปากน้ำนาริตะนะ
อืม
ไปขอพักเลย
อืม
แหมท่านก็อ้างนะเราไม่คิดถึงเรานะเราก็จ่ายค่า คือค่าใช้จ่ายแล้วคราวนี้ไอ้นั้นไม่ได้ไม่ได้เป็นห่วงท่านหรอกเพราะท่านเมตตาเราก็รับสารต่อขอให้ว่า
เจ้า
หลวงพ่อนี่เชิญมาหลวงพ่อบอกมาเพราะบางคนเนี่ยก็ไม่ได้มารบกวนหรอกบางทีแค่มามากราบว่ามีวัดจริงหรือเปล่าเพราะไม่รู้เพราะบางคนไม่รู้เลย คือไปเที่ยวญี่ปุ่นก็ไปเที่ยวที่แดนมาร์กไปเที่ยวภูเขาฟูจิไปเที่ยวอะไรแต่ไม่ไม่ไม่ได้ผ่านวัดนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
วัดนี้มาดังที่หลัง
เจ้าค่ะ
มาดังตอนที่ถ่ายรูปหิมะนี่แหละ
อื
แล้วพอโฆษณาแม้กระทั่งญาติโยมคนที่ไปเที่ยวเนี่ยบอกไม่รู้แต่พอจะกลับสนามบินโอ้ขอแวะเข้าวัดหน่อยบอกว่ามันตอนหิมะร่วงภาพจะสวยเราจะเห็นว่าถ้าเป็นหน้าหน้าเมษาเราก็จะจัดพวกซากุระแล้วพื้นที่ดีซากุระมันบานตอนช่วงเมษา
ม อืม เจ้าค่ะ
ที่โยมถามถึงเนี่ยว่าพื้นราบเนี่ยไอ้ความสะดวกอย่างหนึ่งเป็นแลนด์มาร์กอย่างหนึ่งมันเป็นตรงนี้มันเป็นทุ่งนานะ
เจ้าค่ะ
เป็นเป็นดินแดนนาเป็นเป็นเขตสวนเขา
อืม
เขตสวนเขตไร่เพราะฉะนั้นเราไปยึดเขาเนี่ยดีๆนะว่าเราใช้สาขาวัดปากน้ำมา เออจริงๆนะวัดเนี่ยแต่ว่าวัดเขามีอำนาจนะถ้าเป็นวัดแต่ว่ายังไม่ถูกต้องทีเดียวกำลังทำอยู่
อืม อ๋อ อ๋อ
ทำทำเรื่องให้มันเป็นวัดสมบูรณ์แบบแต่การถ้าเป็นวัดสมบูรณ์แบบก็จะเป็นอีกแบบนึง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ก็จะต้องเป็นแบบว่ากึ่งพับลิกคือหมายถึงว่าสาธุชนเข้ามาชมได้
เจ้าค่ะ
เหมือนวัดทุกวัดอะวัดถ้าเป็นวัดนะแต่ว่าตอนนี้ยังทำไม่สำเร็จ
เจ้าค่ะ
คือกำลังยื่นเรื่องคำคำร้องอยู่ว่าหลวงพ่อสมเด็จจากไปแล้วเราอะไม่มีแล้วเราขอทำให้วัดเป็นถูกต้องตาม วัดของสไตล์ญี่ปุ่นก็คือวัดญี่ปุ่นเนี่ยแต่ว่าต้องผ่านเขาเรียกว่าผ่านรัฐบาลเหมือนกันต้องพิจารณาว่าให้เป็นวัดไหม
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ที่ท่านได้เมตตาพูดถึงว่า เวลาที่เรื่องของความจริง ความจริงของคนเรา แล้ว ท่านก็ได้ อ้างถึงชาวญี่ปุ่น แล้วก็ได้พูดถึงคนไทยที่อยากจะมาทำงานที่ญี่ปุ่น ท่านเจ้าคุณอาจารย์ใช้คำว่าอย่าคิดว่ามาตายเอาดาบหน้า แล้วก็ตรงที่ว่าคนญี่ปุ่นเวลาที่เขาทำงานเขาทำจริง เขาเป็นเกษตรกร เขาก็รู้ลึกรู้จริง เรื่องของการลงมือทำเกษตร เพราะฉะนั้นถ้าเราจะมาทำงานตรงนี้เราก็ต้องฝึกฝนตนก่อน อันนี้เป็นแนวทางที่ท่านเจ้าคุณอาจารย์ได้ได้สัมผัสกับคนญี่ปุ่นที่เขาฝึกฝนตนเองอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเจ้าค่ะ
เราเห็นอยู่อย่างเงี้ยเราอยู่กลางทุ่งเนี้ย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
มองเห็นอยู่เขาขยันทำตาย
อ่า
แล้วเขาทำดีด้วย
เจ้าค่ะ
อ่ะอย่างสมมติว่าอย่างเงี้ยอย่างไร่มันเนี่ยมันที่เนี่ยเป็นอันดับต้นๆของญี่ปุ่นนะ
เจ้าค่ะ
ถ้าใครได้กินมันของนาริตะเจ้าของสวนเนี่ยขนาดเราบอกว่าขอใช้ที่เขาหน่อย ยืมที่แบ่งให้เราหน่อยนะเขาบอกไม่ให้นะ ไม่ให้ที่นะเขาจะเอาเอาวัดเราโฆษณา
อืม
มันเขา
อ๋อ
เขาเขาเขาปลูกมันอยู่เป็นสวนของเขา
<laughs> เจ้าค่ะ
แล้วมันของเขาเนี่ยเคยมีคนไทยเวลาจอด จอดรถมันงานแล้วก็มันเนี่ยเขาจะทิ้งไว้เป็นหัวเล็กๆอ่ะซึ่งเราไปกินกับเผาหัวขนาดเนี้ยขึ้นไป
อ๋อ เจ้าค่ะ
ไปแตะปุ๊บเนี่ยเจ้าของสวนออกมานะบอกไปทำอะไรบอกจะไปกินบอกไม่ได้ อันนี้เสียหายสวนเขา
อ
ของเขาเนี่ยต้องอันนี้เดี๋ยวเขาไปเอาที่บ้านนะให้ที่เขาเก็บมาให้คือตรงนี้ไม่ให้กิน
ืม เออ <laughs> เขาทิ้งแล้ว
ไอ้คนไทย เขาทิ้งแล้วอันนี้เขาจะเป็นปุ๋ย
อืม
คือเป็นเป็นสวนเล็กๆเป็นอะไรเงี้ยเขาก็แค่เนี้ย คือเราอะชอบกินหัวเล็กๆอะหัวกำลังมัน การเกษตรของเราเราไม่มีความรู้อะไรเลย
เจ้าค่ะ
อ่ะเป็นแล้วไงอย่างของเขานี่มีใบนะ มีใบมีใบสมมติว่าใบใบผักใบสวนเนี่ยถึงหน้าเกษตรต้องเอาเกษตรไปโชว์นะ
อืม
ไม่ใช่ไปขายตามตลาดได้นะ
เจ้าค่ะ
ของเขามีใบ ใบใบ certificate ของเขาว่าเช่น คุณได้ทำเกษตรนี้ปลูกผักแบบนี้ได้รับรางวัลเวลาอำเภอเขาขอให้เรามาประกวดหรือว่าต้องเชิญไปนะว่าคุณทำอาหารเป็นยังไงผักคุณปลูกได้ยังไง ใส่ปุ๋ยยังไงวิธีทำยังไงแล้วทำให้เกิดอันนี้ให้สวยอย่างนี้ได้ยังไง
เรียกง่ายๆว่าต้องผ่านการรับรองก่อน
ใช่ แล้วญี่ปุ่นเนี่ยสมมติว่าที่นี่ปลูกมันอร่อยนะเขตอื่นห้ามปลูกนะสู้เขาไม่ได้
อืม อ๋อ
คุณไปปลูกอื่นไปทำอื่นและปลูกเนี่ยคนที่ปลูกเนี่ยถ้าสามารถผลิตได้จนถึงขายอำเภอได้ขายจังหวัดได้อ่าอันนี้ก็คือ
อืม
โฆษณาของจังหวัด ว่าเป็นมันที่อร่อย ของเขาเนี่ย
อืม
เขาดูแลไม่ใช่ของอย่างของเราไอ้ปลูกมันอร่อยใช่ไหมพาปลูกทั้งเมืองเลยไม่
ปลูกด้วย
เจ๊งดิครับ
อืม
อันนี้เขาไม่ให้ปลูกไม่อร่อยปลูกไม่ดีเขาไม่เอานะแต่ปลูกกินปลูกขายเล็กน้อยได้แต่ว่ามาปลูกแข่งกับ อย่างนี้ไม่ได้ของเขาต้องคุณภาพเกรดต้องพรีเมียมนะ
เจ้าค่ะ ท่านเจ้าคุณอาจารย์เจ้าค่ะพอพอท่าน พูดอย่างนี้แล้วเนี่ยนึกถึงว่ามันคือความจริงที่ท่านพูดตั้งแต่ต้นๆแล้วทีนี้เนี่ยเรื่องของความจริงความซื่อสัตย์มันมีอยู่ในนี้หมายถึงว่าถ้าทำอะไรลงมือทำอะไรมันต้องจริง มันต้องรู้หน้าที่บทบาทของตัวเองและทำจริง
เขาไม่ได้การสอนคือผ่านการอ่า
อืม
ไปสนใจแต่เรื่องของ ของตัวเองมากกว่าเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ได้ความเป็นพุทธมา
เจ้าค่ะ
คือโดยที่แบบเขาไม่รู้ตัวคือเนื่องจากเขาคุ้นเคยกับพุทธของเขาเนี่ยมีสังคมเขาเรียกว่าการรวม
เจ้าค่ะ
การผนึกกำลังกันการสามัคคีเราเนี่ยที่เราสู้เขาไม่ได้เลยเราไม่มีอะไรเลยบัตรก็ไม่มีคุณบอกคุณเป็นชาวนาใบชาวนามีไหม
อืม
ใบชาวไร่มีไหมไม่มีแล้วคุณเขียนมาได้ไง ว่าคุณเป็นอาชีพชาวบ้านชาวนา
อืม
แต่ของเขามีครบนะ
ค่ะ
แล้วเขามีตั้งแต่บรรพบุรุษนะเขาทำมาเนี่ยตั้งแต่รุ่นแรกทานไถเลย
เจ้าค่ะ
เขาเขาทำยังไงเขาทำต่อมาถึงถึงปัจจุบัน
เจ้าค่ะ คำว่าอาชีพแสดงว่าคุณต้องเชี่ยวชาญชำนาญในเรื่องนั้น
แล้วก็ทำมาจนกระทั่งพัฒนาขึ้นมานะ
เจ้าค่ะ
จนกระทั่งไปถึงระดับหนึ่งนะ
อืม
ระดับปัจจุบันเนี่ยเราเห็นพวกโอ้ยสบายมีไถมีเขามีฮอเป่าน้ำเป่าอะไร อย่าลืมนะ นั่นเขาโตมาจากถ้าไปดู บ้านบรรพบุรุษของเขาแต่ละคนสิ มันมีตั้งแต่ของที่ระลึกเขาเลยนะ
เจ้าค่ะ
บางคนมีคาดมีอะไรที่เข็นเหมือนเรานี่แหละ
เจ้าค่ะ
แล้วเขาเก่ากว่าของเราก็มี
เจ้าค่ะ
แล้วเขาแต่ว่าเขาเก็บไว้ให้ลูกหลานดู
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ว่าเราเนี่ยโตมาแบบนี้แล้วเขาก็มีชีพว่าคนที่ถ่ายทอดอาชีพ อย่างพระอาจารย์นะเคยซื้อที่ดินที่เนี่ยเขาก็บอกว่าของเขาเนี่ยปลูกผักได้นะเพราะเขามีใบนะ
อืม
ที่ของเขาตรงนี้แต่ว่าเรามาปรับเป็นที่อ่าเป็นของวัด
เจ้าค่ะ
อ่า
ถ้าอย่างนั้นท่านเจ้าคุณอาจารย์เจ้าค่ะ ถ้าจะประมวลภาพทั้งหมดเนี่ยถ้าเราเราเข้ามาศึกษามามองเห็นมาสังเกตลึกๆแล้วเนี่ย ในเนื้อในตัวของชาวญี่ปุ่นเนี่ยคือหลักพุทธแท้ๆทั้งนั้นเลย จะขอความเมตตาท่านเจ้าคุณอาจารย์แนะนำชี้แนะบอกสอนหน่อยว่าเราคนไทยเนี่ย ที่เราบอกว่าเราเป็นพุทธเนี่ยเราควรจะนำตรงเนี้ยมาอยู่ในชีวิตประจำวันในจิตวิญญาณของเราจริงๆได้ในรูปแบบไหนเจ้าคะ
ถ้าเราบอกว่าในรูปแบบไหนเนี่ยมันต้องเป็นรูปแบบคนไทยแต่ครั้นี้คนไทยเนี่ยไม่ค่อยยอมรับความเป็นจริง
เจ้าค่ะ
ชอบอยู่ในความฝันตอนนี้ที่คือเป็นปัญหาของคนไทยคือ คุณยังไม่รู้เลยแม้กระทั่งตัวเองว่าฉันเป็นผู้หญิงผู้ชายก็บางคนก็ยังไม่รู้ด้วยนะ บางคนตายจนไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะฉันคืออะไร คือไม่ยอมรับทุกอย่างแล้วก็โทษสังคมทั้งหมดอ่ะ ยิ่งเด็กใหม่ที่แบบว่าพ่อแม่มีภาระที่ดูแลให้แต่ไม่เคยเข้าใจว่าภาระพ่อแม่ทำอะไรให้เพราะว่าเขาโตมาแบบว่ามีทุกอย่างไม่ใช่แบบถ้าเราเป็นสมัยโบราณเราไม่มีของเล่นอะไรเลยนะไม่มีอุปกรณ์อะไรให้เราไม่มีการสื่อสารอะไรให้เราเราต้องโตมาแบบเห็นอย่างนั้นแต่ของญี่ปุ่นนะเขาก็พยายาม แต่แยกออกเหมือนกันพยายามโชว์ให้เห็นเพราะว่าเขาอะมีศักยภาพอันหนึ่งที่แบบว่ามีประสิทธิภาพอยู่แต่ว่าของคนเราเนี่ยเนื่องจากรุ่นหลังๆเนี่ยมันมีปัญหากับการสื่อการอะไรทำให้เราเนี่ยไม่เห็นชัดแต่ว่าคนโดยเฉพาะคนไทยเนี่ยถามว่าเราจะปรับยังไงแต่ถ้าเราปรับแบบพุทธในวิถีของพุทธก็คือพูดง่ายๆคือใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย แต่ว่าเราอะไม่ค่อยยอมรับเรียบง่ายเราอยากได้แบบฟู่ฟ้ามันจึงเป็นปัญหาของเราเขาเรียกว่าใช้สถานะเกินเลย นะ
เจ้าค่ะ เป็น คำชี้แนะบอกสอนที่เราจะต้องน้อมกลับมาดูแลชีวิตตัวเองอย่ามองไปข้างนอกเยอะนะกลับมามองตัวเองเพราะว่าที่สุดของชีวิตมนุษย์เราก็ต้องอยู่กับตัวเองแล้วก็ศึกษาตัวเองให้ได้และยอมรับให้ได้รู้จักตัวเองให้ได้ว่าเราคือใครกำลังทำหน้าที่บทบาทอะไรขอบพระคุณที่ให้ความเมตตากับพวกเราและอย่าลืมแลนด์มาร์คของญี่ปุ่นลงสนามบินนาริตะอย่าลืมแวะวัดปากน้ำญี่ปุ่นนาริตะ
ของพนาทุกคน
เป็นแลนด์มาร์คของคนญี่ปุ่นด้วยและต่างชาติด้วยที่นี่ วันนี้กราบลากราบนมัสการลานะเจ้าค่ะ
สาธุอนุโมทนานะทุกคน
เจ้าค่ะ รายการชีวิตไม่สิ้นหวังต้องลานะคะแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ค่ะยังมีอีกหลายที่ที่เราจะต้องไปที่นี่ที่ญี่ปุ่นวันนี้สวัสดีค่ะ